ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราไปอ่า ตลาดมานะครับ สิ่งที่ได้คือต้มไก่พี่น้อง เข้าไหม
ต้มไก่ค่ะ
อื้อหือ
อืมแซ่บอืมไม่เขียวเขียว
บ่บ่กินเด้
บักหอยไหม
บ่มัก
แม่ง
อืมอันนี้ตำหน่อไม้เหรอ
ใช่
อร่อยไหม
อุ๊ยต้องชิมอ่ะ
อืม
อยู่ไสแดวมาบ่อยู่ท่ารถบ่ ท่ารถบ่ ท่ารถบ่ ไปดูซิ
อันนี้เขาแบ่งมาให้ย่ายนั่นบ่
แม่งแล้ว
โอเค
ใส่ถ้วยเรากินได้เลย
อ้าวเพื่อน
กินถางเขาได้เปิดไฟกัน
อืม อร่อยมากเลยพี่ใหญ่เพราะพี่ยาว
ครับ เยอะๆพ่อ
ยกไว้นี่เอาไปทางอีพ่อ
บอเอาเลยเอาไปหันละ อือหือ
เอาตั้ง
ได้บ่ไปล้างบ่ไปเลยมาห่อ
อืม บอกว่า ถ้าไม่ถ้าไม่ติดสาวก่อนนะ
อืม
มันบังมันบัง
อร่อยมาก
กินข้าวเด้อมาแล้วมาดามเบียร์
มา
ถ่ายคลิปกันสู
ยังพอ อุ้ยเลยยังกินอ่ะ
มา
มาแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับการไปย่างตลาดตะลี่มา
มึงยางตอนไหนกูถามมึงแน่
เจ้าแม่ขอบอกบ้านโจ
อย่าว่าดีเจ้าของนอนนั่งตายในรถ
เลยยังกินอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเจ้าหนู
มา
แล้วยางหามึงอ้อมบ้านอยู่เบียเอ้ย
โอ้
ยางหาลูกสาวอ้อมบ้านอยู่
โอ้
คือตั้งเกเรเหรอ
ตั้งแล้ว
ก็ไม่เกิด
พี่ที่หัง
อืม
ต่อ
เหลือเชื่อ
แซ่บแซ่บ อืม อืมคืออยู่
โห
นางยักษ์
อืม
ที่บ้านเด นี่นี่ถ้วยนึงอยู่นี่เบียร์ ถ้วยว่างนี่
ไปซื้อแก้วมาขอกระจับผมจะกินจังได้ผมก็งงกับตัว
อร่อยเลยกิน อืม อืม
อุ้ยคุณป้า
ตัวกระเจียว มันยุบดีไปเบียร์
แม่
ยัง
เขาให้จังเดือนไม่ค่อยจะยุบเบ้าง
แม่ขอน้ำหน่อย น้ำแป๊บ
สามเดือน
นี่แม่นั่งเก้าอี้
เอ้าต้มไก่คือยังบ่ตากน้ำมัน หมอมันอยู่ไสเฮ้ย
บ่แม่นบ่ตักได้แม่เขาเป่งน้ำบอกบ่เลย
นี่เขาคือเปลงออกค่ะ อยากกินพุ่นได้แม่ตำมันนี่
พ่อจะยังหาข่อยดีเดี๋ยวคุณไปเห็น
โมเมน
บ่กูถ่าย
เจ้า
สอนพันนี่บ่ในใจแม่อีสอนพัน
คลิปซื่อๆ
ว่าอยู่เห็นเจ้าอยู่
นี่ข้างหลัง
มึงอย่าสำคัญเจ้าของปานนั้น
เขากับแบบว่าเออพ่ออาจจะเป็นห่วงเขาก็ได้อาจจะนำหาสิไง
กูอยากกูพ้อมึงกูเลยถามหา
แม่นดอก
อืม
อีเบียอยู่ใส่สูหาอีเบียกินหมดเลย
เพิ่นคิดเพิ่นคิดหอนเฮาซั่นแหล้วปากแข็งให้ ใส่หยังปากแข็ง
คือถามว่ามึงคือบ่จ่ายค่าเลขกูจั่งซี้แหม
อ่ะพ่อ
บ่เด้อมันคนป่วยกินต้มจืด
โอ้ยสดน้ำสดข้าวต้มคักกว่านี้พูดตัวกินไปเป็นหยังซ้ำกินได้นั่น
อืม
เฒ่าบ่แห้งเลยยังเลือกอยู่
มึงน่ะทราบกินไหนกินจั่งละตาก็บ่เห็นหุ่ง ตาไหลใส่กันตาหยวดใส่กันแหม
โอ้แสบปากหอนไหม
แซ่บบ่พ่อ
เอามาแบมตักกันมาตักตอนแก
บ่แซ่บตอนมึงถามนี่ล่ะ
บ่แซ่บ
ตะกั่วหาเด็กดักไปหน่อย
น้องหยังก่อนเมื่อกี้น้องหยัง
ซื้อยัง
แซ่บ
ที่เจ้ามักเขาอะ
บ่แม่น
อืม
เขาซื้อยังกว่าไอ้
ผมบ่รู้ว่า
ป้าเพิ่นเป็นตาเสียสะ
พอดีเพื่อนบ่เผ็ด ไก่ไก่ข้างข้างมันบ่ำข้างผู้เฒ่า
เออ กินไปติดละตัวไปกันไปเนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวค่ะ
อื้อหือ
บอกหอยหน้าเลยแซ่บแบบ
ใครกว่าเฮ็ดเพาะอยู่หรอ
ผู้ใดเป็นผู้เดียว
พ่อ
โอ้ยมึงถือไว้สองห่อนั่น
จะเล่าไปว่าแม่สื่อจ่ายเงินไหม
กูเป็นคนจ่ายเงินแหมมึงเป็นคนเลือกไว้
เถียงกันแล้วบัดเอา
จังกันแล้ว
ไอ้บอลเอาจองดู
เราก็
กินไปจะสแต็กนั่งเทิงรถบ่ได้มีเวียกมีการอิหยัง
อืม นั่นเดี๋ยวหมอลูกตามมามาหนังขามนะเอามาเอา
เจ้าชมเขาบ่พอ ชมเด่นเนาะ พอเอามือเหี่ยวๆเจ้ามาลงน้ำแกงนะ
อืม เอาหนามึงแห้งเหี่ยวกว่ามือกู
มึงมาทุนแรงกูได้เยอะได้เบีย บทนาแล้วจะเบีย
หอยงาดแค่นี้
อืมอย่างที่หอยงา
เฮ้ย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 
ตีมหลายสมโพเห็นนอนเป็นหอยก็ได้เอา
เป็นยังเรารอไปหลอกกันยางหลอกกันอยู่ตลาดเฮ็ดละงากไหม
พี่
สดน้ำแกงเนี่ยพอโอ้มันสิฆ่าแค่โอ้สิโคนโอ้มันสิแค่
ต้นจะเกิดยังไงกันเนี่ยเนี่ย
เอา
นะคะถ่ายคลิป
อหย่าง
เอื้อยเอื้อยเข้าเลยครับ
ซื้อสี่สอง สี่สาม กันมาไปไส
ห้องรถ
นอนใช้มือแรงในรถ
อืม
อืม ถ้าตารถนอนแล้วติ
บ่แล้วเปิดพัดลมหน่อยนอนกัน
เพราะว่าเขาเลยวันที่อะไรนะพ่อเบียร์
ที่จริงมันเข้าไปอยู่ได้เลย
เอาจ้ะ
อืม
บ่บ่บ่ขอยสิถือลงให้
ผู้ใด
อันเจ้าของหอ
เป็นหยัง
เจ้าขอยออกแล้วข่อยถือลงให้นี่ไปถือแล้ว
มันบ่หายดอกไปนำบรรยากาศ
ไปสั่งวีรกรรมหยังไว้
นำบรรยากาศใส่แล้วบ่หายดอก
โอ้ยพ่อก็บ่ได้เดาแห้งปานนั้นดอกเพราะแต่เพิ่นสิหายแต่ว่า เพิ่นว่าอั่นบ่ค่อยมาเช่าชั่วคราวบ่ได้เช่าอยู่ตลอด
อืม
เพิ่นก็เลยให้หวงสิบ่ให้อยู่ดอกเพิ่นว่า
ด้วยเนาะ ด้วยนะ
บ่อยู่แล้วแม่นบ่บัดนี้
เอา อยู่อยู่แต่ว่าบ่ทันเขาดอก พุ่นล่ะเขาตามปกติเขา
นี่ลูกรับไปเบิ่งโลด
อืมอร่อยมาก
แท่งที่ซื้อไก่สองตัวแล้วให้ จะมีเฮ็ดตัว
มันเหลือตัวเดียว
เนี่ย
อืม
อ่ะเพิ่นว่ามันดังไปเลยซั่น
ยิบเก้าแต่ว่า
อืม
อยู่ในบ้านเราน่ะมันมีห้องหนึ่งห้องบักใหญ่หนึ่งมีที่นอนมีหยังครบแอร์พัดลม
แต่ว่าอีกจักมืออีกสี่มือบ่
เป็นหยังดอกอยู่นี่ก่อน
อืม อยู่นี่ก่อน อยู่เรือนเลามันบ่อินปานใดเนาะบ่สะดวกแหมเวลาตับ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 
เจ้าก็สิคิดแต่แนวเดียว
เอ้าอีนี่มันเป็นโรคจิตตั่ว
จะมันเจ้าอยู่พ่อ
อย่าว่าแต่เขามึงคือกันหั้นล่ะ ขาดเธอไม่ได้
No no say no โอเค thank you ข้อยก็มาน้ำเจ้าว่าซั่น
รูมเมทไหม
พ่อก็ได้พ่อนี่ล่ะลูกเต้าทั้งหลายนั่น
อืม
พ่อเดาได้ด้วยพ่อเนาะ
เอาแม่อิ่มแล้วติ
อืม
เอา
เอา
กินตัวแม่กินเป็นหมูเลย
เอาก็ยิ้มไว้เถอะ
เฮ็ดแห้งย่านแสบกระเพาะ อันนั้นก็ตำว่าไปกินน้ำเผ็ดเนาะ
เอาวงสองเขาบ่ได้ซ้อมบ่
ซ้อม
ซ้อมมันเนาะ ทุ่มหนึงก็สิซ้อม
เดี๋ยวไปไลฟ์สดบ่มื้อแลงได้ซ้อมบ่นี่
ซ้อมทุ่มหนึงเขานัดซ้อมอยู่
โอ้บ่ได้บ่ได้ไปดอกซั้น ไลฟ์สดได้เงินอยู่
เอาคือได้ซ้อมแต่มือแรกนะ
เห็นว่าเขาขอวงสองอันวันนี้ใส่เวทีห้องมันนี่
อืม
ก็มีซ้อมเขาตอนใดดอก
เอ้า บัดคู่อันนั้นว่า
พอกันไหมครับบาสสวัสดีครับ
ว่า